ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตกสิบหยิบล้านศึกรักสังเวียนล้านนะครับคู่รักผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบคู่รักนักสู้ของเราได้สำเร็จรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดรไมเออร์ ตอนนี้เหลือคู่รักผู้เข้าแข่งขันอยู่สี่คู่เท่านั้นมาถามความมั่นใจกันสักหน่อยดีกว่าคุณพัฒยังมั่นใจไหมครับ
ยังพอได้ค่ะ
ยังพอได้นะอาคุณส้มล่ะ
ยังพอได้
ตื่นเต้น
ยังตื่นเต้นอยู่แต่ยังตอบไหวไหม
ก็ยังพอไหวค่ะ
ยังพอไหวพิกเลตล่ะครับ
รวบรวมสติค่ะ
กำลังรวบรวมสติอยู่นะฮะทุกเวลานี่ต้องรวบรวมตลอดเวลาเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระเจิงไปหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะคุณจ๋าล่ะครับ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
คุณเคสล่ะ
ผมยังมั่นใจอยู่ครับ อ่า
คุณก็ยังมั่นใจได้อยู่
ว่าเขาว่าเขาน่าจะมีดวงแหละเออ
นะครับเออทั้งๆที่เขาทำคุณแบบตื่นเต้นมาหลายทีแล้วนะฮะ
ก็ดีครับตื่นเต้นดีครับ
เอออ้าวแล้ว
จะได้มีอารมณ์ร่วม
วิคเตอร์ตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยแล้วครับ ผมเชื่อว่าเขาทำได้เขายังมีของอยู่ในหัวเยอะเลยครับ
คุณคิมไทยล่ะคุณมั่นใจในตัวคุณส้มไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ครับผม
เออคุณนี่หน้าเหมือนน้าเน็กเหมือนกันนะฮะ เออผมก็นึกว่าน้าเน็กมาแข่งเองเอาละคุณเช้าล่ะคุณมั่นใจในตัวคุณพัดไหมครับ
มั่นใจสบายครับ
สบายสบาย
ครับผม
โอ้คู่นี้สบายสบายอ่ะถ้าสบายสบายแบบนี้เริ่มเล่นรอบ Quick Round เริ่มที่คุณพัดกันเลยครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเลือกสรรบุคคลด้วยการออกเสียงลงคะแนน
เลือกตั้งค่ะ
ถูกต้องครับเลือกตั้งครับ ห้าหมื่นหกพัน บาท มาถึงคนต่อไปคุณส้มครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ
มงคล
ถูกต้องครับมงคล ห้าหมื่นแปดพัน บาทไปแล้วนะครับจะเป็น หกหมื่น ได้หรือไม่อยู่ที่พิกเล็ตแล้วครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทไปแล้วนะครับจะเป็น หกหมื่น ได้หรือไม่อยู่ที่พิกเล็ตแล้วครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ค่อยๆเลิกไป
เลิกลา
ถูกต้องครับเลิกรานะครับ หกหมื่น บาทแล้วครับตอนนี้นะครับมาถึงคู่ต่อไปคุณจ๋าสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเอาเงินใส่ลงในขันเพื่อช่วยในงานต่าง
ลงขันค่ะ
ๆถูกต้องครับลงขัน หกหมื่นสองพัน บาท สี่คู่นี้ดูโอ้โหไม่มีใครยอมกันเลยเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับต้องการอยากเป็นผู้ชนะทุกคู่เลยทีเดียวเริ่มควิกลาวรอบใหม่กันเลยที่คุณพัดครับตั้งสติให้ดีนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมีกระแสเสียงก้องและแจ่มใส
กังวานค่ะ
ถูกต้องครับกังวานครับ หกหมื่นสี่พัน บาทมาถึงคนต่อไปคุณส้มครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผ่อนตามยอมตาม
ยอมอ่อน
ไม่ใช่ครับ
ออมชอม
ไม่ใช่ครับ ผ่อนตามยอมตามเร็วครับหมดเวลาครับ มีใครตอบได้ไหมครับ
โอนอ่อน
โอนอ่อนนะครับ
อะไรนะครับ
โอนอ่อน
ถูกต้องครับโอนอ่อนถูกต้องครับโอ้คุณส้ม มันนึกไม่ทันเลยจริงๆเวลามันบีบ
ค่ะ มันเวลามันแบบ เร็วใช่
นะครับและยิ่งคุณคิมถ่ายพยายามทำมืออย่างนี้ด้วยนะฮะพยายามจะบอกเขาว่าอะไรฮะ
โอนอ่อน
โอนอ่อนอ๋อแล้วตอนนี้เราเริ่มโอนอ่อนหรือยัง
ขาอ่อน
ตอนนี้เราขาอ่อนแล้วนะเอาละยืนประจำที่ให้เรียบร้อยคุณส้มครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมก่อนเขาจะตกลงไป
สบายสบายค่ะ
หมายถึงอะไรไปสบาย
กิ้งกิ้งไป
อ๋อให้กิ้งลงไปแล้วคุณคิมไทยมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหม
ทำเต็มที่แล้ว
เออใช้ได้นะทำเต็มที่แล้วคุณส้มอยากจะส่งเขาไหม
ก็ได้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยคุณส้ม
หนึ่งสองสาม
โอ้ ยังสะสมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน บาทแต่ตอนนี้เหลือคู่รักอยู่บนเวทีเพียงสามคู่เท่านั้นนี่พูดให้คุณพัดสมมุตินะถ้าพิกเล็ตตอบไม่ได้จ๋าตอบไม่ได้ หกหมื่นสี่พัน บาทเป็นของคุณพัดทันที มีอะไรอยากจะบอกทั้งคู่หน่อยไหมครับ
อ่าลูกต้องการค่าเทอมค่ะ
โอ้โห อ๋อนี่เอาความเดือดร้อนมาอ้างเลยนะฮะเออต้องการค่าเทอมเลยทีเดียว
ค่ะ
บอกให้เขาเห็นใจหน่อย
นิดนึงค่ะ
เออนะอาจจะเห็นใจไม่เห็นใจอยู่ที่ทั้งสองคนแล้วคนต่อไปพิกเล็ตครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แสดงท่าทางไม่พอใจเพราะไม่ได้อย่างใจตน
ฮึดฮัดเหรอคะ
ถูกต้องครับฮึดฮัดครับ เออ มันไม่พอใจมันก็ต้องฮึดฮัดขึ้นมาหน่อยนะครับ หกหมื่นหกพัน บาทไปแล้วครับคุณพัฒน์ฮะเขาตอบได้แล้วนะฮะ
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบใหม่
อ๋อรอรอบใหม่ได้อ่ะคุณจ๋าคนต่อไปตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีความหมายว่าเกิด เร็วครับ
อะไรวะ
เกิดครับ หม ดเวลาครับ
อะไรอะ
มีใครตอบได้ไหมครับ
เออ
ชาตะครับ
ชาตะ ถูกไหมฮะชาตะถ้าเราเคยเห็นเขาจะเขียนชาตะคู่กับมรณะ
อ่ามรณะค่ะ
ก็คือเกิดกับตายนั่นเอง
อาจจะใกล้ตัวน้องจ๋าไป
คุณเคนนึกออกแต่คุณจ๋ากำลังงงๆอยู่นะฮะชาตะเกิดนั่นเอง
ครับ ครับ
คุณเคนฮะ
แล้วผมมาครับตาย
ตกเฉยๆคุณยังไม่ตายคุณตกอย่างเดียวนะฮะอาจจะแค่บาดเจ็บ
ครับ ครับ
คุณเคนมีอะไรอยากจะบอกคุณจ๋าหน่อยไหม
เอ่อน้องไม่ต้องนับ น้องบอกว่า ลุยก็ได้หรืออะไรก็ได้
อ๋อไม่ต้องนับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ทำไมอะทำไมคุณไม่อยากให้เขานับอะ
เดี๋ยว ได้ยินเสียงเหล็กข้างล่างแบบกอกแก๊ก
ไม่มีไม่มีเสียงอะไรเลยเออเป็นเสียงเจ้าหน้าที่พยาบาลมารอรับ
อย่าเลยครับพี่
ทำไมทำไมคุณไม่อยากให้เขานับอ่ะ
เอ่อเดี๋ยวมันเหมือนคนอื่นครับ
อ๋อคุณอ๋อคุณอยากไม่เหมือนคนอื่น
ครับใช่ครับ
เอาคุณจ๋า
ค่ะ
คุณเคนเขาอยากตกแบบไม่เหมือนคนอื่น
แล้วแต่คนกดเลยค่ะ
แล้วแต่คุณกดเลย
เฮ้ย
อุ้ยทำไมคุณเป็นคนทรมานอย่างนั้นน่ะ
โหยิ่งกว่า น้อง
ก็เขาบอกไม่ต้องพูดอะ
มันพีคไป
อ๋อไม่ต้องพูด
ค่ะ
ไม่พูดคำอื่น
อ๋อให้พูดคำ
ไม่ต้องนับเออพูดคำอื่น
อ่าได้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 
เออคุณอยากจะพูดคำอะไรแล้วบอกให้เขาไปอ่ะ
เออ
บาย เขากลัวจริงนะ
และแล้วตอนนี้ก็เหลือสองคู่รักอยู่บนเวทีพร้อมกับเงินกองกลางที่สะสมมา หกหมื่นหกพัน บาท คุณพัดครับ เมื่อสักครู่เราบอกว่าเอ๊ะให้เห็นใจเราหน่อย
เขาไปแล้วค่ะ
ทีนี้มันกลับกันแล้วถ้าคุณตอบไม่ได้
ค่ะ
หกหมื่นหกพัน บาทเป็นของคุณพิกเล็ตและคุณวิกเตอร์ทันที
ค่ะ
สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ล่มจมแตกใช้กับเรือเดินทะเล
ดับดาน
ไม่ใช่ครับ
กลับดาน จับดาน
ไม่ใช่ครับ
ปรับดาน โอ๊ย
หมดเวลาครับ
อปางครับ
อับปางถูกต้องครับเรือมันต้องจมลงไปมันคืออับปางนั่นเองและในที่สุดผู้ชนะในการดวลรอบ Quick Round ได้แก่พิกเลตและวิกเตอร์ครับ หกหมื่นหกพัน บาทเลย คุณพัฒน์ ทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ลูกโทรมาตามค่ะ
ลูกโทรมาตาม ลูกโทรมาบอกเรื่องเงินหรือเปล่า
รีบกลับเลยค่ะตอนนี้ใช่ค่ะ
ให้รีบกลับเลยโอ้โหคุณชาว
ครับผม
เรารู้คำตอบไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คุณเตรียมจะจมหรือยัง
เตรียมแล้วครับผม
เตรียมแล้วนะครับคุณพัฒน์
ยืนเข้าที่
คุณอยากจะส่งคุณชาวแบบไหน
อยากให้ส่งแบบไหนจ๊ะ
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ ไปจ้ะ
ศึกรักสังเวียนล้านครั้งนี้คู่นี้รับไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
ไม่อยากเชื่อ
ได้ทั้งรอบดวลกับผู้เข้าแข่งขันและรอบ Quick Round ด้วยวิคเตอร์เป็นยังไงมีอะไรอยากจะบอก
ครับ
อืม
ก่อนเขามาวันเนี้ยผมมั่นใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราได้แน่นอนเพราะว่าคือเขาอ่ะนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะชีวิตประจำวันเขาเป็นคนที่ดวงดีจริงๆ
เหรอ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นำพามาจนถึงรอบสุดท้ายได้เนี่ย พี่เขาบอกบ้านเขามีลูกบ้านเขามีหมาห้าตัวครับ
อ๋อนี่ก็มีภาระเหมือนกัน
คือจะ มีภาระเหมือนกัน
มีภาระมากค่ะ
อ่า
อาจจะเป็นตรงนี้เป็นแรงผลักดันนะฮะทำให้เขาเนี่ยต้องรวบรวมสติแล้วก็ตอบได้
อ่า อืม
ฮะภูมิใจภูมิใจ
นะ ภูมิใจนะโอ้โหถือว่าวันนี้แบบตามเป้าเลยนะ
ครับผม ครับผม
เอาล่ะเป็นไงบ้างพิกเล็ต
คือจริงๆแล้ว คือพอเล่นคนเดียวแล้วเราแบบเหมือนไม่มีสติ แต่พออันเนี้ยเราเหมือนเราแบกอีกคนนึงด้วยอะเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราต้องเล่นให้ดี
อ่า
เพราะว่ากลัวเขาแบบเฮ้ยแบบผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามแล้วก็รวบรวมสติแล้วพี่วิกบอกว่าแบบเฮ้ยให้ตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเค ใจเย็นอะไรอย่างเงี้
อ่า
บอกเขา
ยค่ะ
แสดง
ใจเย็นๆ
แสดงว่า
ใช่
ใจเย็นๆ
เราได้กำลังใจดี นะฮะ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
เออกำลังใจดีแบบนี้เอออยากให้กำลังใจเราตกลงไปข้างล่างบ้างไหม
โอ้โห
ยังไงก็ต้องตกใช่ไหมคะ
แล้วแต่คุณน่ะคุณอยากให้เขาตกไหม
อยากตกเปล่า
ได้หมดเลย โอเคโอเค
โอเค
ส่งยังไงดีอะ
ก็ปกติละกันค่ะ
ปกติเลย
ใช่ค่ะ
หน้าตาดูไม่ปกตินะฮะหน้าตาดู
<laughs>
ดีใจดีใจแล้วไงฮะ
มีแผนเออ เออหน้าตาดูแบบ
มันแบบ happy แล้วอะไรก็ได้อะไร
ดีใจแล้ว happy แล้ว
เออดูเหมือนซ่อนอะไรบางอย่างไว้
อย่างเงี้ยตกตกตกไปเถอะ อืม
วิกเตอร์มีอะไรอยากจะบอกเขาก่อนจะลงไปไหม
ครับ ไม่เป็นไรก็ถือว่าวันนี้เนี่ยทำได้ดีมากผิดคาดตอนที่เราคุยกันไว้ว่าเฮ้ยไม่คิดว่ามาไกลขนาดนี้ได้
เออ
ถ้ารอบที่เป็นฝ่ายชายตอบนี่คุณจะมั่นใจว่าจะยืนอยู่ให้เป็นคนสุดท้าย
ครับผมก็จะช่วยเขาอย่างเต็มที่เหมือนกันครับ
เอาละครับ
อืม
พิกเล็ตพร้อมไหม เชิญส่งวิกเตอร์ได้เลยครับ
พร้อมค่ะ ไปดีๆนะ <laughs> หนึ่งสองสาม
ช่วงหน้านะครับถึงเวลาแล้วครับที่ฝ่ายชายจะได้มาแก้แค้นเอ้ยไม่ใช่ครับมาล้างแค้นนะครับดูสิครับว่าฝ่ายชายตอบฝ่ายหญิงตกใครจะเป็นผู้ชนะในศึกรักสังเวียนล้านช่วงหน้าหลังเบรกโฆษณาครับ กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้านศึกรักสังเวียนล้านนะครับและตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับที่ฝ่ายชายจะมาตอบและฝ่ายหญิงจะเป็นคนมาตกแทนมาทักทายคู่รักดาราคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับคู่รักนักชกโอลิมปิกเหรียญทองคุณสมจิตจงจอหอและคุณอุ๋มศศิธรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คราวนี้ผู้ชายเรามาเป็นฝ่ายตอบแล้วพี่สมจิตมั่นใจขนาดไหน
ก็หลังจากที่ผมกลับไปพักร้อนมานะฮะ
ฮะ
เป็นยังไงฮะพักร้อนได้ยินแล้วรู้สึกยังไงครับผมหลังจากพักร้อนมาก็ไปฝึกฝนวิชามาใหม่
มันช็อต
ครับ
ครั้งนี้นะครับผมจะตอบทุกข้อโชะโชะโชะ
อ่ะยังไงขอให้คู่นี้โชคดีแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มาถึงคู่รักอีกหนึ่งคู่โอ้โหไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเอามุกไหนมาเล่นกับเรานะครับกับคุณดาวขำมินและคุณปูขำมินครับ คุณปูบอกว่าคราวที่แล้วเราได้แก้แค้นคุณดาวไปแล้วและคราวนี้คุณดาวล่ะครับ
คืออย่างนี้ครับ ถามว่า
ถามว่าคราวที่แล้วเขาแก้แค้นเราแล้วคราวนี้เราจะมาแก้แค้นเขากลับไหม
การแก้แค้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเขาผูกไว้แน่นเราก็ยังไงก็ต้องแก้แต่ทีนี้ว่า คือการตอบคำถามวันนี้ เอ่อ เขาไม่มีที่จะต้องให้เขาไปตรงไหนหรอก
อ่า
ครับ
ถ้าทำให้เขาตกไป
ครับ
มันก็เหมือนคว้าหัวใจเราตกตาม ยังไงคนสุดท้ายอย่างที่ผมบอก
อืม
ต้องเป็นผม
อ่ามั่นใจ
เมื่อกี้ผมทำน้ำหกแม่บ้านบอกรอเช็ดด้วยนะ
อ่าฮะ
คงต้องเป็นผม
อ๋อคุณเลยจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายเพราะรอเช็ดน้ำที่หก
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
มาอีกหนึ่งคู่ครับสวยหล่อทั้งคู่เลยคุณจิมเจจินไตและคุณบีพลอยพัชชาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาเป็นฝ่ายตอบแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเราคุณจิม
ครับผม ก็กลับมาเป็นฝ่ายตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งแทนครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อืม ถามคุณบีบ้างดีกว่าตอนนี้มายืนตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนตอบแบบว่าก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าเขาเคยมาแล้วก็เก่งอยู่อะค่ะ ก็น่าจะตอบได้มั่นใจค่ะ
อ่ามั่นใจนะ เออสามีเราก็เก่งอยู่
ใช่ก็เก่งอยู่นะ ก็พอตอบได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วไม่คิดว่าเขาจะแบบแกล้งตอบแบบไม่เต็มที่แล้วปล่อยเราตกไปเหรอ
ไม่นะคะคิดว่าเขาทำเต็มที่อะค่ะ
อ่า
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
อ่า
เสียงเหมือนสั่งนะฮะตอนนี้นะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
มาทักทายคู่รักคู่นี้ดีกว่าโอ้โหรอบที่แล้วนี่เรียกว่าได้เงินรางวัลไปคนเดียวเลยไม่แบ่งใครเลยนะฮะระหว่างคุณวิคเตอร์ชัชวิทย์และคุณพิกเล็ตชารดาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างคราวที่แล้วถือได้ว่าพิกเล็ตทำได้ดีมากเลย
ครับ
นะครับผลงานเขาดีจริงๆวิคเตอร์หนักใจไหม
โอ้หนักสิครับผมตอนนี้ความกดดันมาผมเต็มๆเลยนี่เมื่อกี้ก่อนเริ่มรายการคูอีกแล้ว
เออ ถือว่า
ถ้าเกิดผมไม่ได้ไม่ชนะ ตังค์เมื่อกี้ไม่แบ่งนะครับ
โอ้โห
มีขู่แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูหมดห่วงแล้ว
เออมีขู่แล้ว
คือแบบยังไงหนูได้เงินมาแล้วอะไรอย่างงี้
อ่า
ยังไงเขาก็ต้องทำเต็มที่เนาะ เพราะว่าถ้าไม่เต็มที่ก็
ครับ
นั่นแหละ <laughs>
ก็ตามที่บอกเลย
ใช่
ใช่
เราต้องเต็มที่นะ
เต็มที่ครับเต็มที่วันนี้ครับ
เราไม่ทำเขาตกไปนะ
เออ
จะพยายามให้เต็มที่ครับ
เออ
อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันคู่นี้ครับ
ครับ
มาทักทายคู่รักคู่นี้กันนะครับแหมแข็งแรงกันทั้งคู่เลยนะครับคุณกันปวินและคุณแนนนี่ภัทรนันท์ สวัสดีครับ คุณแนนนี่มั่นใจไหมว่าคุณกันเขาจะพาเราไปยืนอยู่ได้เป็นคู่สุดท้าย
มั่นใจก็ได้
มั่นใจมั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
แต่ยืนตรงนี้มันก็ยังเสียวอยู่เหมือนเดิมนะ
เออยืนแล้วมันยังความรู้สึกแปลกๆ
มันยังรู้สึกแบบเหมือนเดิม
แล้วคุณกันไปยืนตรงนั้นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีมากเลยครับผมไม่ต้องมีความเสียวตรงนี้แล้ว
เออไม่ต้องมาไม่ต้องมาลุ้นอะไรแล้ว
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
สบายสบาย
ใช่แต่ก็จะพยายามไปให้ไกลให้ได้ไกลไกลที่สุด
เอาให้ไกลที่สุดเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะขอให้คู่นี้โชคดีแล้วกันนะครับ มาอีกหนึ่งคู่แล้วกัน คุณสตางค์ครับคราวนี้มั่นใจตัวคุณตีไหม
อ๋อมั่นใจมากเพราะเขาแฟนพันธุ์แท้ของรายการนี้
เขาตอบได้ทุกข้อเลยไหม
อยู่บ้านเขาตอบได้หมดเลย
มั่นใจไหมฮะว่าจะปกป้องให้พี่สตางค์ไม่ตกลงไป
มั่นใจครับ
มั่นใจจะได้ค้นหากันต่อไป
ครับผม
ใช่ไหมคอนเซ็ปต์พี่สตางค์ถูกไหม
ใช่ เพราะเราจะเป็นหนังสือที่ไม่มีวันอ่านจบ โอ้โห ฉันจะมีภาคต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เอาล่ะขอให้คู่นี้โชคดีแล้วกันนะครับ งั้นอย่ารอช้าครับเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับกับนักร้องสายร็อกกับสายป๊อปนะครับคุณกวาง AB Normal และคุณน้ำหวานพิมรา สวัสดีครับสวัสดีครับ กวางเดินขึ้นมาหน้าตาเหมือนถึงเวลาแล้ว
ครับผม
ที่เราจะ
เอาคืน
เออ
ไม่ใช่
มาตอบคำถาม
เออเราจะมาสู้กับคนอื่นเออเพื่อปกป้องไม่ให้น้ำหวานตกลงไป
ครับผม
มั่นใจไหม
มั่นใจครับก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะทำเต็มที่แล้วกันเพื่อไม่ให้คุณน้ำหวานต้องตกไปในหลุมนะฮะครับ
ดูซิจะทำได้หรือไม่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ กวาง AB Normal น้ำหวานพิมรา ประจำที่เรียบร้อยหันไปมองรอบๆเลยครับสิบคู่รักนักสู้ที่อยู่รอบตัวคุณคุณจะเลือกดวลครั้งแรกกับหมายเลขใดครับ หมายเลข
ได้แล้วค่ะ
ขอเลือกหมายเลขสามครับ
หมายเลขสามเลย
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมาก
ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ
เลือกดวลกับคุณตีเลยคุณตีมีอะไรอยากจะบอกคุณกวางหน่อยไหมครับ
ตั้งสติไว้ดีเอาชนะคนอย่างพี่ไม่ง่ายหรอกน้องกวาง
ผมว่าผมว่าพี่ตีต้องตั้งสติก่อน
คุณตีครับ
ขู่ซะงงเลย
เอาล่ะงั้นอย่ารอช้านี่คือการดวลครั้งแรกของกวาง AB Normal นี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านนะครับของคุณกวาง AB Normal ส่วนคุณตีนะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ยี่สิบ วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทลาย
พัง
ถูกต้องครับพัง มาทางคุณกวางครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำให้งอกทำให้เกิด
เพาะครับ
ถูกต้องครับเพาะ ไปต่อที่คุณตีครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ความบากบั่น
เพียร
ถูกต้องครับเพียร มาต่อที่คุณกวางครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ กำลัง
พละครับ
ถูกต้องครับพละ ไปต่อที่คุณตีครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พูดค่อยๆจับความไม่ได้
ขึมขำ
ไม่ใช่ครับ พูดค่อยๆจับความไม่ได้
พึมพำ
ถูกต้องครับพึมพำครับ
โอ้ย
โอ้ยคืออะไรอยากตอบ
ใช่อยากตอบ
ตอนแรกตอบอะไรนะฮะพี่ตีฮะ
ขึมขำ
ขึมขำเออเราก็เราก็จับความไม่ได้เลยว่าพี่ตอบว่าอะไรนะฮะพึมพำนะครับถูกต้องเอาละการดวลครั้งแรกนะครับยังหาผู้ชนะไม่เจอนะครับเราต้องมาลุ้นกันต่อในวันต่อไปวันนี้ขอขอบคุณน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยข้าวโพดอบกรอบตาทวิสโกวาสลีนอาหารเช้าซีเรียลโฮเกรนเนสเล่โกโก้ครันช์แบรนด์วีต้าเบอรี่และยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลครับ กลับมาตามลุ้นตามเชียร์นะครับการดวลระหว่างคุณกวางกับคุณตีได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ